สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ตัวท้ายเบนซ์ปี 1996 เกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เครื่องยนต์เดิม 4G15 1,500 cc ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนขับทางไกลได้นะครับ ภายในสะอาดสภาพคอนโซลสวยยังไม่มีแตกหักนะครับ สภาพเดิมๆ รถคันนี้ก็จะมีตำหนิตรงที่กระจกไฟฟ้าใช้ได้ 1 บานนะครับ ฝั่งคนขับ มีแอร์แบ็กแอร์เย็น วิทยุ CD USB เบาะหนังดำสภาพดีไม่เปื้อนไม่ขาดนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างผู้ขายบอกว่าสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ใส่ล้อแม็กขอบ 15 มาให้ยางยังใหม่ 4 เส้น ตั้งราคาไว้ที่ 32,500 บาทนะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอน ดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายจะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ หรือท่านสามารถแชทเฟซคุยกับผู้ขายได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปครับ
Okay, are you ready? Well, I better put the toss. Rock it, but it's on like that. Okay, are you ready? Well, I better put.